และสำหรับไฮไลท์ในเรื่องของความรักนะครับในเดือนมีนาคมนะครับมาเริ่มกันที่ราศีแรกก่อนครับนั่นก็คือเป็นราศีที่รักก็รุ่งเงินก็พุ่งนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่ดวงในเรื่องของความรักนี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือใช้คำว่าพ้นเคราะห์ก็ยังได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ3วันดี4วันไข้นะครับเดี๋ยวมีปัญหามีเรื่องจุกจิกอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะครับจังหวะดวงดาวเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็คลี่คลายนะครับทำให้คนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยความรักก็จะพบกับทางสว่างพบกับทางออกที่ดีปัญหาจะเริ่มคลี่คลายได้นะครับทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของความรักที่มากขึ้นนะครับส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่ต้องย้ำว่าราศีเมถุนเนี่ยนะครับดวงในเรื่องของทางไกลการเดินทางเนี่ยจะส่งผลดีกับชีวิตเนี่ยในหลายๆด้านนะครับอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยเช่นคุณอาจจะเดินทางนะครับไปพบกันหรืออาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลนะครับได้มาเจอกันนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าโชคจากทางไกลเนี่ยนะครับจะส่งผลในเชิงของโชคลาภการเงินด้วยนะครับอาจจะมีลูกค้านะครับที่มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับหรือเวลาคุณเดินทางปุ๊บเนี่ยไปเสี่ยงโชคระหว่างเดินทางเนี่ยอาจจะทำให้มีข่าวดีเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับนั้นราศีเมถุนเนี่ยเรียกว่าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่องของการเงินนะครับก็มีความคึกคักเข้ามามากเป็นพิเศษในเดือนมีนาคมนี้ด้วยครับและอีกหนึ่งราศีนะครับเป็นราศีที่จะได้พบความรักดีและมีคนดีๆเข้ามาครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นเองครับสำหรับราศีตุลนั้นนะครับใครที่ยังเป็นโสดนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเรียกว่าโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับเพราะปัญหาคือพอเลยจากมีนาเข้าเมษาพฤษภาไปแล้วเนี่ยกระแสดวงดาวแห่งการเริ่มต้นนะครับมันจะค่อยๆลดน้อยลงนะครับดังนั้นถ้ามีคนเข้ามานะครับในช่วงที่เราดวงดีก็คือในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้กลายเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนดีเป็นคนที่มีความเข้าใจในตัวเรานะครับเป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับเราได้นะครับถึงแม้อายุอาจจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับแต่ก็ในลักษณะของดวงเนี่ยวุฒิภาวะก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีตุลนะครับและยังเป็นโสดอยู่ต้องย้ำนะครับว่าโปรโมชั่นอันนี้เนี่ยนะครับก็จะสุดถึงประมาณเดือนเมษาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดือนมีนาเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนแล้วครับจังหวะดวงดาวก็จะส่งผลนะครับทำให้เกิดความลงตัวบางคนอาจจะวางแผนนะครับมีพัฒนาการในเรื่องของความรักนะครับเรื่องการมั่นหมายแต่งงานวางแผนมีครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ลงตัวเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เรื่องของงานนะครับราศีตุลเนี่ยการงานคึกคักนะครับมีความก้าวหน้านะครับแล้วก็เป็นเดือนแห่งความท้าทายครับเพราะว่า คุณเนี่ยจะได้เริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เริ่มธุรกิจใหม่เริ่มสินค้าใหม่เริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอุปสรรคแน่นอนครับเวลาเราทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณทำได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลดีนะครับทำให้เกิดความสำเร็จใครทำงานประจำอยู่นะครับถ้าหากคุณสามารถพิสูจน์ตัวเองกับผลงานที่ทำในเดือนนี้ได้เนี่ยความก้าวหน้าจะมีเข้ามานะครับหรือถ้าเกิดใครที่เรียกว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับอาจจะลองเสี่ยงนะครับในเรื่องของสินค้าใหม่ๆเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับยากหน่อยเดือนนี้แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยจะตามมาภายหลังอย่างแน่นอนครับและอีกหนึ่งราศีที่เป็นไฮไลท์ในเรื่องของความรักนะครับจัดว่าเป็นราศีที่จะมีปัญหา108กับเรื่องความรักนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นเองครับชาวราศีธนูนั้นนะครับก็คงต้องฝากย้ำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความวุ่นวายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวนะครับมันส่งผลนะครับทำให้เกิดปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากคุณกับแฟนของคุณนะครับแต่ว่าอาจจะมาจากเรื่องของญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรือบางคนมีปัญหาเรื่องบุตรเรื่องบริวารมีการโต้เถียงกันอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเรื่องในบ้านเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ชาวราศีธนูต้องเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษนะครับยกเว้นบางกรณีนะครับก็คือว่าถ้าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณกำลังจัดสวนที่บ้านใหม่ทาสีบ้านใหม่นะครับมีการต่อเติมซ่อมแซมตกแต่งอะไรในที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นความวุ่นวายในเชิงของสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้มันก็จะลดความแรงของดวงดาวเนี่ยให้น้อยลงได้นะครับต้องฝากย้ำนะครับว่าในเดือนนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับกับเรื่องความรักกับเรื่องของการพูดคุยเจรจาภายในครอบครัวให้มากเป็นพิเศษครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับราศีธนูอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับว่าทำไมเดือนนี้มีเรื่องเตือนกันเยอะนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการทำงานครับเพราะในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความอึดอัดใจในการทำงานนะครับบางทีคุณทำอะไรไปเนี่ยเหมือนมีคนมาจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลาเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ราศีธนูนั้นนะครับจะหยิบจะจับจะขยับอะไรเนี่ยดูเหมือนมันมีคนมาตำหนิติเตียนมีคนมาต่อว่าอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้ามองกันในเชิงของผลงานหรือว่าในเชิงของความสามารถทั้งหลายเนี่ยนะครับดวงคุณเนี่ยจะสามารถแก้ไขและก็จัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เนี่ยไปได้อย่างไม่ยากแน่นอนครับและอีกหนึ่งราศีนะครับเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบจากราหูอมจันทร์ทำให้ความรักต้องระวังครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นเองนะครับย้ำนะครับว่าราศีกันย์เนี่ยนะครับไม่ได้ว่าจะเพิ่งเจอพระราหูในตอนนี้นะครับแล้วก็ในเดือนมีนาคมเนี่ยไม่ได้เป็นเดือนที่พระราหูย้ายราศีนะครับพระราหูเนี่ยย้ายมาตั้งแต่17ตุลาแล้วนะครับจะไปย้ายอีกทีก็ต้องปี68นู่นนะครับเพียงแต่ว่าใน1รอบปีเนี่ยนะครับจะมีช่วงเวลาที่พระราหูแรงๆเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้ง นะครับครั้งแรกของปีนะครับก็คือในคืนวันที่ 24 จนถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับจะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับต้องระมัดระวังนะครับเรื่องปัญหาความผิดใจการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบเรื่องมือที่3คืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาทั้งหมดนะครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วจะมีปากเสียงกันได้ง่ายมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับคนที่ยังเป็นโสดก็ต้องเตือนนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่ปากบอกว่าโสดแต่ในตัวจริงเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมีอะไรอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่จะเริ่มต้นความรักในช่วงเดือนนี้นะครับใช้เวลาให้มากขึ้นค่อยๆดูค่อยๆคบกันไปจะดีที่สุดนะครับจริงๆการที่เกิดราหูอมจันทร์เนี่ยนะครับจะส่งผลกับตัวคุณแรงๆเนี่ยก็คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับก็ต้องฝากย้ำนะครับว่าการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นในเรื่องของการทำงานนะครับจะเซ็นสัญญาต้องระวังปัญหาเรื่องเอกสารปัญหาเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับในเดือนนี้ต้องใจเย็นๆให้มากแต่ว่าข่าวดีก็มีเข้ามาบ้างนะครับราศีกันเนี่ยยังพอมีโชคลาภเข้ามาบ้างเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดวงดาวแห่งโชคลาภด้วยนะครับคุณอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลได้เงินได้โชคมาบ้างเล็กน้อยๆนะครับเคล็ดลับที่แนะนำเสมอก็คือว่าคุณควรจะทำบุญด้วยตัวเลขของพระราหูนะครับก็คือเลข8หรือว่าเลข12นะครับ8ชิ้น8อย่าง12ชิ้น12อย่างนะครับหรือใครที่กังวลปัญหาเรื่องความรักเนี่ยก็อยากจะให้ถวายของนะครับที่มันเป็นคู่กันนะครับเช่นแจกัน1คู่นะครับเชิงเทียม1คู่นะครับช้อนส้อมอะไรแบบนี้นะครับคือเป็นการทำบุญเพื่อช่วยแก้เคล็ดดวงความรักที่มันอาจจะมีปัญหาในเดือนนี้ได้ครับ